เนาะ กับเพจเจ๊มอยเพจ
ค่ะค่ะ
เพจเจ๊มอย
มีคนบอกว่าเราไปแย่งสามี
ไป
ไป
แย่งสามี
เขาตรงนี้เรา
แย่งสามีเข
เขา
ว่า
า
อุ๊ยตายแล้วเดี๋ยวนะคะหนูเพิ่งรู้ว่าการเกิดเป็นคนเนี่ยสามารถแย่งกันได้ด้วยเหรอคะจริงๆแล้วเรื่องนี้หนูไม่รู้เรื่อง
เคลียร์หน่อยค่ะ
หนูไม่รู้เรื่องอะไรเลยเพราะว่าหนูเนี่ยทำงานทุกวัน30วันเต็มค่ะแล้วหนูทำงานแทบ24ชั่วโมงเพราะฉะนั้นหนูไม่ได้มานั่งดูว่าอะไรแบบไหนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้ามันมีข่าวนี้จริงๆก็รบกวนพี่ๆช่วยแคปให้หนูทุกๆคำพูดนะคะเพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้จริงหนูคิดว่า ปีนี้หรือปีหน้านี่คงต้องฟ้องจริงๆแล้วแหละเพราะว่าต้องใช้หนี้อีกเยอะอะค่ะ
จริงๆเราเพิ่งรู้หรือว่าเขาเพิ่งมาโพสต์นะช่วงนี้หรือว่ายังไง
จริงๆคือจริงๆอ่ะหนูเคยเห็นมานานแล้วนะเห็นมานานแบบนานมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็นิ่งดีกว่าเพราะหนูมีความรู้สึกว่าคนอย่างหนูอ่ะถ้าอะไรจริงหนูว่าจริงถ้าอะไรที่ไม่จริงเดี๋ยวเจอกัน
เหมือนมีคนต้องการจะ
เหมือน
discredit เราหรือเปล่าคะ
เออนี่ที่เด็ดหรือเปล่า
แล้วก็มากล่าวหาเราแบบเนี้ย
จริงๆแล้วอ่ะมันอยู่ที่บุญบารมีอ่ะเนาะจริงๆหนูไม่ค่อยอยากพูดอะไรแรงๆนะเพราะว่าท้องอยู่อ่ะฮะคือจริงๆอ่ะหนูเอาตรงๆไม่ได้รู้จักอะไรกับใครเลยไม่รู้คือตั้งแต่หนูท้องมาเนี่ยหนูโลกส่วนตัวสูงมากเพราะว่าหนูทุกวันนี้อยู่ได้เพราะยาต้านอาเจียนเพราะฉะนั้นเวลาเอมมี่ปรี๊ดเนี่ยมันจะไม่ดีต่อลูกมากๆแล้วลูกเป็นทาลัสซีเมียด้วยเพราะฉะนั้นเอมมี่ยังไม่อยากรับรู้อะไรนะวันนี้เวลาเอมมี่ไปงานที่ไหนตามสื่อไหนตามต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูไม่เคยมานั่งตรวจสอบหรืออ่านคอมเมนต์อะไรเลยก็มี
จริงๆมันก็ค่อนข้างแรงนะคะ ถ้าโดนกล่าวหาแบบนี้อะ
เหรอคะหนูยังไม่รู้ไม่เห็นอะไรเลยพี่นะเวลาเนี้ยหนูอ่ะขอให้หนูจบงานก่อนได้ไหมเพราะมันจะปีใหม่แล้วหนูพูดตรงๆว่าหนูงานเยอะมากเยอะมากงานบุญงานลาดงานหลวงงานอะไรหนูไปหมดเพราะคือหนูถือว่ามันเป็นงานมันต่อยอดให้กับชีวิตหนูแต่ณวันนี้ใครจะออกมาแฉอะไรหนูใครจะมาว่าอะไรหนูหนูพูดตรงหนูยังไม่รู้เรื่องหนูยังไม่เห็นแต่หนูเคยได้ยินมาคับคายคับคานานมากแล้วแต่ว่า
เออ
ก็จริงๆมันคนให้โอกาสคนนะเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆก็รบกวนพี่ๆช่วยแคปให้หนูหน่อยหนูไปหาพี่ๆสื่อมวลชนได้ทุกสื่อเลยไปขอหลักฐานหนูฟ้องจริงทำจริงเอาจริงค่ะ
ย้อนกลับไปเรารู้จักกับคนที่เขาโพสต์ไหมครับ
ขอทวนได้ค่ะ
หนูไม่รู้จักใครเลยค่ะพี่หนูไม่รู้จักเลยจริงๆ
แล้วเราได้คุยกับแฟนเราไหมครับว่า
เออมันมีกรณีที่เกิดขึ้น
คนที่โพสต์เขาเป็นใคร
คือเอาตรงๆหนูก็คุยกับแฟนทุกวันนะ
แล้วเขาว่ายังไงบ้าง
คุยกันทุกวันแฟนก็บอกไม่ได้มีการแย่งหรืออะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบหนูคิดว่าเขาน่าจะหยุดเพราะถ้าเกิดว่าผู้ชายออกมาพูดน่ะตอกหน้าหงายนะคะ
ก่อนหน้านี้ประวัติ
ไม่เพราะว่าฝั่งนู้นก็บอกว่าเขาก็มีลูกเหมือนกัน
มีลูก
เออ มีลูก
ลูก
รูป
ลูก
ลูก
มีเด็กเหมือนกันเขา
เออ
ฮะเขามีลูกด้วยเหรอคะ
เห็นเขาโพสต์เป็น status แต่ละ status
เหรอคะอันนี้หนูไม่รู้เรื่องจริงๆถ้าเขาบอกว่าเขามีลูกเอางี้ดีกว่าคนอย่างหนูอ่ะ ถ้าผู้หญิงพูดเองอ่ะมันจะกลายเป็นเราอ่ะเข้าข้างตัวเองหนูว่าให้ผู้ชายเขาออกมาพูดเองดีกว่าเนาะอะไรก็แล้วแต่ผู้หญิงมันเสียหายถ้าณวันนี้ถ้าเขาบอกว่าเขามีลูกด้วยกันอันนี้ก็ให้ผู้ชายออกมาเคลียร์เองนะคะอันนี้หนูไม่รู้แล้วหนูก็ไม่รู้ว่าเขาออกมาพูดเพื่ออะไรคือเอาตรงๆหนูก็คบกับแฟนมาจะ2 ปีแล้วอะแล้วอะไรที่ไปแย่งใครหนูงงไปหมดแล้วค่ะพูดตรงหนูงงพูดตรงๆข่อยงง
เราถามแฟนเราไหมว่ารู้จักกับผู้หญิงคนนี้ไหมเคยไปมีติดสัมพันธ์ยังไงไหม
หนุ่ม เอาตรงๆ พี่เอาตรงๆนะคือหนูกับแฟนนะคืออยู่กันมาจะ2 ปีใช่ไหมหนูไม่รู้อะไรเลยคือเราอยู่กันแบบฉันรักคุณคุณรักฉันเขาดูแลฉันฉันดูแลคุณ
อืม
นะคะคือเรารู้กันแค่นี้คือหนูไม่รู้อะไรด้วยซ้ำคือพูดตรงๆข่อยบ่หูเรื่องอีหยังเลย
เขางงกับข่าวไหมคะหรือเขาได้เห็นข่าวไหมคะ
เออ แล้วเราได้คุยกันนะ
ใครคะ
กับแฟนเราอะค่ะเขา
สามี
แฟนหนูก็ไม่รู้อะไรเลยเหมือนกันค่ะตอนนี้คือพวกเราทำงานมากแฟนทำธุรกิจของเขาหนูก็ทำอะไรของหนูคือเราเอาตรงๆเราไปไหนมาไหนด้วยกันทุกวันเพราะฉะนั้นแล้วพวกเราไม่เคยเห็นเรื่องพวกนี้เลย
ได้เห็นข่าว เล่าให้เขาฟังไหมคะว่ามีประเด็นแบบนี้โดนกล่าวหาแบบนี้
หนูไม่รู้หนูเลยไม่รู้จะเล่าอะไรให้เขาฟัง
ค่ะ
แต่
นะฮะ
ตลอดระยะเวลา2 ปีเรามีได้คุยได้เช็คอะไรประวัติแบบฝั่งสามีเราไหม
ไม่ค่ะคือเอาตรงๆอ่ะหนูจะเป็นคนที่คือคบใครก็แล้วแต่หนูเชื่อมั่นในตัวคนของเราอ่ะฮะก็เหมือนเอาง่ายๆเหมือนตอนที่หนูคบฮาวเวิร์ดหนูก็เชื่อมั่นในตัวของฮาวเวิร์ดก็อยู่กันมา11 ปีก็ไม่เห็นจะมีใครบอกว่าแย่งใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้จะมีใครสักคนนึงหรือมีเห็บหมัดอะไรออกมาสักตัวค่ะหนูก็เลยมีความรู้สึกว่าปล่อยเขามันเรื่องของเขาเขาสิเว้าอีหยังกับซางเขาหน้ามือนี่คอยบ่หูอีหลี
แสดงว่ายืนยันตลอด2
นะคะ
ปีที่ผ่านมาไม่มีการเกิดการคบซ้อน
หนูไม่รู้ว่าใครแย่งใครนะเป็นไรหนูบอกแล้วว่าต้องให้ผู้ชายเป็นคนออกมาพูดแต่ระวังหน้าหงายนะคะ
อืม
เนาะหนูบอกแล้วว่าคนอย่างเอมมี่ใช่บอกใช่ไม่ใช่คือไม่ใช่หนูเป็นคนแบบนี้แล้วหนูก็อยู่มาแบบนี้20 ปีแล้วและถ้าตลอดเวลาระยะเวลาที่ผ่านมาหนูไม่เคยมีข่าวเสียเรื่องผู้ชายจริงหนูอาจจะแรงหนูอาจจะมีข่าวเยอะมากข่าวเยอะมากแต่ว่าเอมมี่แม็กซิมคนนี้บอกเคยมีข่าวเสียเรื่องแย่งผัวชาวบ้านและจำไว้นะคะว่าผู้ชายอ่ะเขาก็คือคนเขาไม่สามารถที่จะไปให้ใครแย่งใครหรืออะไรได้เพราะฉะนั้นใครออกมาพูดอะไรต้องพิจารณาตัวเองนะคะหนูขอพูดแค่นี้พูดได้แค่นี้ว่าต้องพิจารณาตัวเอง
มีอะไรฝากบอกเขาไหมถ้าเขายังไม่หยุดโพสต์
ก็
ถึงพาดพิงถึงเรา
ขอเอมมี่ฟ้องนะคะรบกวนพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆสื่อถ้ายังรักและเมตตาเอมมี่อยู่ขอให้รบกวนเก็บทุกภาพที่เขาโพสต์เก็บทุกสิ่งทุกอย่างเอมมี่ฟ้องจริงและก่อนหน้านี้ที่พี่ๆมาเอมมี่เพิ่งรู้จักพวกพี่แล้วก็ตกใจแล้วก็เล่าให้แฟนฟังแฟนบอกว่าฟ้องเลยผมไม่ปกป้องคนผิดค่ะ
อืม
อา
แล้ว
เออ
แล้วกลัวไหมว่าข่าวนี้จะกระทบกระเทือนเราเพราะเรากำลังท้องอยู่
ก็นี่ไงหนูก็เลยงงมากพี่ๆบอกมาพี่คะมากินข้าวหนูบอกให้พี่ๆสื่อมวลชนวันนี้มากินข้าวมาสนุกมาดูเอมมี่เล่นคอนเสิร์ตมาดูน้องเสือมาดูใครหลายๆคนเล่นคอนเสิร์ตไม่ต้องทำข่าวอะไรเลยแต่พอพี่ๆมาถึงไม่เต็มหน้าคือเก่าคือหนูก็อยากจะบอกว่าถ้ายังไม่หยุดโพสต์หรืออะไรก็แล้วแต่อะไรก็แล้วแต่ที่มันกระทบกระเทือนลูกเอมมี่เราเจอกัน นะคะอยากให้ผู้ชายออกมาพูดมากกว่าก็เดี๋ยวให้เขาออกมาพูดระวังหน้าหงาย
เออ
ไม่ว่าจะมีการแบบว่ามีภาพคุกเข่าขอแต่งงแต่งงานออกมาเพื่อเป็นการยืนยัน
เนี่ยหนูขอภาพนี้ได้ไหมคะไอ้ที่บอกว่า อะไรนะคุกเข่าขอแต่งงานเนี่ยหนูอยากรู้ใครเป็นคนบอก
อ่า
ก็ ถ้าเกิดว่าเขามีใครจริงๆก็อาจจะไม่ต้องมีการขอคุกเข่าแต่งงานมั้งถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วเอมมี่เลยมีความรู้สึกว่าทุกอย่างทุกให้ผู้ชายพูดเอง
ไม่อยากมี moment อย่างนี้หรอ
อะไรนะคะ
ไม่อยากมี moment แบบนี้หรอ
อะไรนะคะพี่อะไรนะคะพี่
อยากมี moment คุกเข่าแต่งงานไหมเออ
moment แบบที่ <laughs> เออเนี่ย
อะไรนะคะ
อะไรคะ
อยากมีไหม moment อย่างนี้เออ
แสดงว่าเขาขอเราแล้วนี่เขาคุกเข่าขอเราแล้วนี่นั่นน่ะ
เออ
หนูพูดตรงๆนะคะพี่หนูเห็นข่าวหลายๆคนนะดาราหลายๆคู่ที่มีข่าวแบบนี้หนูพูดตรงๆหนูโคตรอยากให้กำลังใจ บนโลกใบนี้มันไม่มีใครแย่งใครบนโลกใบนี้ไม่มีใครเป็นสิ่งของเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ผู้ชายจะต้องไปจากใครสักคนหนึ่งเราต้องพิจารณาตัวเองวันนี้ที่ฮาวเวิร์ดเขาไปแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่นทำไมเอมมี่ไม่ออกมาพูดอะไรเราต้องยินดีกับคนที่เรารักเราจะต้องไม่ทำร้ายเขาเราจะต้องไม่ทำร้ายกันนี่คือคนดีแต่ถ้าวันนี้เอมมี่จะต้องมานั่งพูดกับคนที่บารมีตกต่ำหรือไม่มีธรรมะในหัวใจไม่เคยทำบุญหนูไม่คุยถ้าเกิดว่าคุณยังไม่หยุดโพสต์คือหนูยังไม่เห็นโพสต์หนูอยากเห็นมากแล้วควรเก็บให้หนูหน่อยหนูจะเก็บทุกๆโพสต์ทุกๆหลักฐานแล้วเรามาเจอกันถ้าคุณบอกว่าคุณมีลูกเดี๋ยวให้ผู้ชายออกมาพูดหนูไม่พูดเพราะฉะนั้นวันนี้หนูมีความสุขเรามีความสุขเพราะฉะนั้นแล้วอย่าว่าอะไรพวกเราเลย
อ่ะโชว์แหวนหน่อยได้ไหมคะความสุขวันนี้
เออชอบความสุข
เออ
หนูไม่ได้ต้องการคนรวยก่อนหน้านี้เมื่อกี้พอพี่ๆเขาพูดใช่ไหมหนูก็เลยเข้าไปดูคอมเมนต์ถ้าไม่รวยจะเอาไหมเขาไม่ได้รวยค่ะ เขาไม่ได้เป็นคนรวยเขาไม่มีอะไรเลยเขาบอกว่าเขาจะเริ่มต้นชีวิตใหม่เพราะฉะนั้นแล้วการที่คนออกมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ในเมื่อคุณได้ทุกอย่างไปหมดแล้วคุณจะมาต่อว่าอะไรผู้ชายเขาอีกใช่ไหมเพราะฉะนั้นหนูวันนี้หนูไม่พูดอะไรหนูขอให้ผู้ชายออกมาพูดเองแล้ววันนี้เอมมี่กล้ายืนยันว่าไม่มีการแย่งอะไรใดๆเกิดขึ้นวันนี้หนูไม่รู้เรื่องขอให้หนูเสร็จงานปีนี้ปีหน้าเจอกันฟ้าใหม่พี่ๆได้ข่าวจากเอมมี่ทุกคนทุกอย่างมันต้องดีขึ้นฟ้าหลังฝนย่อมดีกว่าเสมออย่าตีคุณค่าใครแค่คำว่าแย่งใครเพราะฉะนั้นเราต้องให้ค่ากับเขาเวลาที่เขาอยู่กับเราเราต้องเห็นคุณค่าเขาไม่ใช่มาเห็นคุณค่าเวลาที่เขามาคบกับดาราคนอื่นอย่าไปดูถูกเขาก่อนหน้านี้มันมีการพูดอะไรไม่ดีมานานมากแล้วเป็นปี2 ปีแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วเอมมี่มีความรู้สึกว่าอย่าไปว่าใครเลยเอาตัวเองให้รอดก่อนดูแลครอบครัวคุณก่อนแล้วตอนนี้เอมมี่ท้องอยู่อยากทำตัวเองให้มีความสุขที่สุดที่เอมมี่โพสต์ดูนั่นดีดาคือหนูอยากทำให้ลูกมีความสุขเพราะลูกเป็นทาลัสซีเมียตัวเอมมี่ก็เป็นทาลัสซีเมียตัวแฟนเองก็เป็นพาหะทาลัสซีเมียเพราะฉะนั้นครอบครัวเรากำลังตกอยู่ในวิกฤตแย่เราอยากให้พวกเรามีความสุข